สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอน ปุ่มเอ่อ การดูนะคะ ปุ่มแรกนะคะคือรูปแบบของการพิมพ์นะคะ ก็คือหน้าต่างนี้ก็คือรูปแบบของการพิมพ์นะคะ ส่วนที่สองก็คือโหมดนะคะ ก็จะมีโหมดการแก้ไข การแนะนำ แก้ไขการเป็นการแนะนำ ดู อ่านหรือพิมพ์เอกสารครั้งสุดท้ายนะคะ การแก้ไขเอกสารโดยตรงก็สามารถ พิมพ์ แก้ไข ลงไปได้เลยนะคะ ส่วนที่สองนะคะ คือ โหมดของการแนะนำนะคะ การแนะนำก็ พิมพ์ แก้ไข มันก็จะขึ้น แนะนำ แต่ว่าถ้าเราคลิก ไปที่โหมดของการดู มันก็จะไม่มีการแนะนำขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันจะอยู่เฉพาะของการแนะนำนะคะ กลับมาหน้าแก้ไขมันก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปการแสดงไม้บรรทัดนะคะ นี่ก็จะไม้บรรทัดข้างล่างนี้เลยค่ะ แสดงขึ้นมาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็น แสดงโครงร่างเอกสารนะคะ มันก็จะมีหัวข้อข้างๆนี้ ถ้าเราไม่แสดงโครงร่างมันก็จะไม่มี แถวแถบตรงด้านซ้ายทางนี้นะคะ ต่อไปเป็นการแสดงแถบ แถบเครื่องมือสมการนะคะ ก็จะมีสมการใหม่ สมการเลขนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็น แสดงส่วนตัว แบ่งส่วนนะคะ นี่มาที่ดูที่แก้ไขนะคะ เคยแทรกนะคะ ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ แบ่งส่วนหน้าถัดไป ส่วนนี้เราก็จะโดนแบ่งค่ะ แล้วก็อาจจะไปขึ้นของหน้าถัดไปค่ะ หรือว่า เออ การ แบ่งส่วน แบ่งส่วนของหน้า ค่ะ ก็จะไปหน้าถัดไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไปที่ เออ ดู แสดงตัวแบ่งส่วน มันก็มันก็จะแบ่งส่วนถ้าเรา คลิกออก นี่ค่ะ มันก็จะมีเส้นประประขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่แสดง มันก็จะไม่มีเส้นประขึ้นมาค่ะ ต่อไปคือเต็มหน้าจอ ก็คือไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เราก็สามารถตรวจสอบงานของเราได้แบบเต็มหน้าจอโดยไม่มีการแก้ไขค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็มีเท่านี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ